อกหักว่างั้นมาถามกูทำยังไงกูเลยถามว่าเจ็บไหมล่ะ เจ็บมาก ร้องไห้ เมียหนีตามผู้อื่นไป โอ้โหกูรู้ว่ามึงจะสบายใจออก ให้มันหนีไปเถอะ ร้องไห้อกหัก เมียนะ มีลูกด้วยกันละหนีไปอย่างเงี้ย แล้วถ้ามึงไปเอาเขาคืนมาเนี่ยมึงคิดว่ามึงกับเขาจะอยู่กันได้มึงก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ กูก็เลยว่ามันดีซะอีกนะ แล้วมึงจะไปหาใหม่ไหมล่ะ หา เห็นไหม อกหักนี่ก็รักไม่เป็น กูก็ว่าเหมือนมึงเลิกสูบกัญชาแล้วไปสูบยาบ้าแทนนั่นแหละ มันก็เมาเหมือนกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาดูคลิปเต็มนะครับ ของ หลวงตาสินทรัพย์นะครับ ที่พูดถึงชายคนหนึ่ง มาหาหลวงตานะครับ จากภาคใต้นะครับ อกหักนะครับ เมียทิ้ง ขนาดเมียทิ้งยังมาหาหลวงตาเลยนะครับเป็น ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ก็หลวงตาจะพูดถึงชายคนนี้อย่างไร จะให้ข้อคิดอย่างไรนะครับ ว่าอกหักเมียทิ้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเต็มกันเลยครับ
โอ้ยเนาะ วันนี้ก็มีนะ คนมาจากนครศรีธรรมราชหัวไซ นะ บ้านเดียวกับไอ้ อะไรวะ หัวไซ ชอเทคนิคกุ้ง <laughs> จริงไหม รู้จักไหม อกหักว่างั้นมาถามกูทำยังไงกูเลยถามว่าเจ็บไหมล่ะ เจ็บมาก ร้องไห้ เมียหนีตามผู้อื่นไป โอ้โหกูรู้ว่ามึงจะสบายใจออก ให้มันหนีไปเถอะ ร้องไห้อกหัก เมียนะ มีลูกด้วยกันละหนีไปอย่างเงี้ย แล้วถ้ามึงไปเอาเขาคืนมาเนี่ยมึงคิดว่ามึงกับเขาจะอยู่กันได้มึงก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ กูก็เลยว่ามันดีซะอีกนะ แล้วมึงจะไปหาใหม่ไหมล่ะ หา เห็นไหม อกหักนี่ก็รักไม่เป็น กูก็ว่าเหมือนมึงเลิกสูบกัญชาแล้วไปสูบยาบ้าแทนนั่นแหละ มันก็เมาเหมือนกัน นะไม่เข็ดไม่หลาบแล้วมึงจะไปมามาที่โพยที่พายอะไรอ่ะ อะ เมียเนี่ยหนีไปทิ้งลูกไว้ด้วย นะหมามันเคยมันเคยทิ้งลูกมันนะ ฮะ จริงไหมมันเคยเห็นหมาคาบลูกไปทิ้งไหม ไม่เห็นไหม มีแต่คนนี่แหละ ไหนบอกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐมันต้องมีศีลห้าให้ครบนะ มันถึงจะเป็นคนเต็ม จะบอกให้ อันนี้เนี่ยเห็นไหม เพราะจนมั้งกูว่าโอ้กูรู้สาเหตุแล้วล่ะ ฮะ มึงไม่มีตังไง มึงจะให้เขาอยู่กับมึงทำไมอ่ะเขาไม่อยู่หรอกเป็นกูกูก็ไม่อยู่ จริงไหม อ่า อยู่หรอกจนๆน่ะมึงพากูจนทำไม พอมีคนอื่นรวยกว่าดีกว่าเขาก็ไปไง ก็ถูกต้องแล้วล่ะเฮ้ยมึงก็จ <laughs> กูว่าจะชวนมันบวชอยู่กูว่าอย่ามาบวชเลย <laughs> กลับหัวไซเถอะว่า <laughs> นคร นะ นะ นี่ยังจะหาสาวอีกอยู่นะเนี่ย จะไปเรียนเทคนิคใหม่ว่างั้น จะไปเรียนกับคนที่มาด้วย <laughs> เรียนอะไรเรียนจีบสาว โอ้ย กูนึกว่ามึงจะเข็ดจะหลาบ ว่าจะเห็นทุกข์เห็นเพศเห็นภัย ความรักของมนุษย์ของปุถุชนเนี่ยมันเต็มไปด้วยตัณหามันเป็นสิ่งหลอกลวงมันเป็นความหลงไม่ใช่ความรักหรอกมันมีผลประโยชน์ด้วยกันนะ เออ นะ จำไว้ อ่า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะกูก็เมื่อย เหนื่อยจริงนะ นี่ถ้าไอ้น็อตไม่มา ถามเนี่ยกูก็ไม่ได้ขึ้นขนาดนี้หรอก นะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการเนาะ เออ เนี่ย พูดมันต้องรุนแรงอย่างเงี้ยนะพูดธรรมะมันถึงซัดมันไปเลยหน้าด้านหน้าทนอย่างละคนกูเมื่อทุกวันเนี้ย มันไม่อายผีสางเทวดาไม่อายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่อายอะไรเลยนะต้องซัดกันมันเต็มที่นะ นะ นะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับธรรมะข้อคิดดีๆนะครับ จากหลวงตาสินทรัพย์นะครับ ที่ให้ข้อคิด นะครับ คนอกหักนะครับ ก็ยัง ให้คำปรึกษาได้นะครับ ผมว่ามันเป็นธรรมะอย่างดีเลยนะครับ ที่เตือนสตินะครับ ให้ ให้เราในในการใช้ชีวิตด้วยนะครับ ก็ท่านใดฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วครับ อยู่กับธรรมชาติครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ